สวัสดีค่ะพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะวันนี้ยายแมวก็จะพาเพื่อนๆไปไล่แมลงกันนะคะแต่เกิดอุบัติเหตุนะคะเพื่อนๆน้ำยาหมด แล้วก็วัสดุอะไรต่างๆก็หมดนะคะไม่มีอะไรที่จะนำไปไล่ได้นะคะแต่มีอีกอย่างที่เพื่อนๆคาดไม่ถึงนะคะสามารถนำไปไล่แมลงได้แบบง่ายๆนะคะที่อยู่ในครัวของเราเดี๋ยวเราไปดูวัสดุตัวนั้นกันเลยค่ะ ค่ะในกรณีที่เราจะไปไล่แมลงนะคะแล้วเกิดการผิดพลาดนะคะวัสดุที่เราจะนำไปทำน้ำยาไล่แมลงของเราเกิดหมดหรือว่ายาต่างๆหมดนะคะน้ำหมักหมดอะไรหมดทุกอย่างนะคะกรณีนี้เราสามารถนำสิ่งนี้นะคะไปไล่แมลงให้กับต้นพืชเป็นการชั่วคราวหรือว่าเบื้องต้นได้นะคะเรามาดูตัวนั้นกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆตัวนั้นก็คือพริกแกงของเราดีๆนี่เองนะคะพริกแกงจะอยู่ในตู้เย็นเราสามารถหยิบมาใช้แล้วก็นำมาทำน้ำยาไล่แมลงได้แบบง่ายๆนะคะเพราะว่าในพริกแกงมีรสชาติที่เผ็ดร้อนนะคะความเผ็ดร้อนตัวนี้นะคะสามารถนำไปไล่และกำจัดแมลงได้แบบง่ายๆนะคะเราไม่ต้องไปตำพริกให้เสียเวลานะคะเราสามารถใช้ตัวนี้ไล่แมลงได้เลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะส่วนผสมของพริกแกงเราก็รู้อยู่นะคะสมุนไพรเพียบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้มะกรูดนะคะเยอะมากนะคะตัวนี้ก็เหมาะนะคะสำหรับในการไล่แมลงเพียงใช้แค่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ ค่ะพริกแกงแค่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะสามารถนำไปไล่แมลงได้แบบง่ายๆแล้วก็เห็นผลด้วยนะคะไม่เชื่อเพื่อนๆลองนะคะไม่ได้แนะนำให้ทำตลอดนะคะเพียงแต่ว่าใช้ชั่วคราวได้นะคะเราไม่มีน้ำยาเราสามารถนำตัวนี้แทนแล้วก็ชดเชยกันได้นะคะตัวนี้ก็ถือว่าแรงตัวหนึ่งนะคะถ้านำไปทำน้ำยานะคะค่ะปริมาณในการใช้นะคะเราจะใช้พริกแกงแค่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราจะใส่ไปในแก้วแบ่งเพื่อ ละลายก่อนนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะคนค่ะ เราจะฉีดพ่นแบบนี้ไม่ได้นะคะเราจะนำตัวนี้นะคะนำไปกรองก่อนเพราะว่าถ้าเรานำไปใส่กระป๋องฉีดพ่นแบบนี้นะคะจะทำให้กระป๋องฉีดพ่นของเราอุดตันได้นะคะเพราะว่ามีเศษพริกแกงแล้วก็เศษสมุนไพรต่างๆนะคะจะไปอุดตันหัวฉีดพ่นได้นะคะเราจะนำตัวนี้ไปกรองแล้วเราก็จะนำไปผสมน้ำเปล่าอีกนะคะเพราะว่าหัวตัวนี้นะคะแรงค่ะแรงสามารถทำให้พืชของเราใบไหม้ได้นะคะ เดี๋ยวยายแมวก็จะกรองก่อนนะคะเพื่อนๆ ค่ะก็จะได้น้ำที่ปราศจากกากต่างๆแล้วนะคะตัวนี้เราจะผสมน้ำหนึ่งลิตรนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะพริกแกงหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะต่อน้ำเปล่าหนึ่งลิตรเราก็จะใส่ไปก่อนเลยค่ะเพื่อนๆใส่ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำไปใส่กระป๋องฉีดพ่นได้เลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเราผสมน้ำเปล่าไปแล้วตัวนี้พร้อมที่จะฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะหลังจากที่เราเทใส่แล้วนะคะอีกตัวที่ขาดไม่ได้นะคะนั่นก็คือน้ำยาล้างจานค่ะเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นช่วยเป็นสารจับใบในการที่จะไล่และป้องกันแมลงนะคะเราก็จะใช้ประมาณหนึ่งช้อนชาใส่ไปเลยค่ะ ขาดไม่ได้จริงๆนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะเพื่อนๆตัวช่วยอย่างดีเลยค่ะเสร็จแล้วก็จะปิดฝากันนะคะ เขย่าเล็กน้อยค่ะ ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะง่ายไหมคะค่ะก็จะเป็นอีกทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะในการที่จะนำมาแทนน้ำยาหรือว่าน้ำหมักต่างๆนะคะเพื่อไล่และกำจัดแมลงนะคะตัวนี้สามารถช่วยได้นะคะถ้าเกิดกรณีนี้นะคะหาไม่ได้อะไรแล้วเราสามารถหยิบจับของในครัวนะคะที่สามารถนำมาทำน้ำยาไล่แมลงทำแบบนี้ได้แบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆไม่ต้องไปซื้อหานะคะเพราะว่าเวลาเร่งด่วนนะคะเราพร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปฉีดพ่นเพื่อไล่และกำจัดแมลงให้กับต้นพืชกันค่ะไปค่ะ ค่ะสำหรับการฉีดพ่นนะคะไล่แมลงด้วยสูตรพริกแกงตัวนี้นะคะเราสามารถฉีดได้กับพืชทุกชนิดนะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบพืชกินผลนะคะเราสามารถฉีดพ่นได้หมดนะคะฉีดพ่นให้ทั่วๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมคะ มะนาวของเรากำลังออกดอกนะคะส่วนลูกก็มีเยอะอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เราจะต้องดูแลเขานะคะถ้าแมลงลงนะคะก็จะทำให้ทั้งดอกทั้งผลหายไปหมดนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องฉีดพ่นเพื่อป้องกันแมลงที่จะมากัดกินต้นพืชต้นไม้ของเรานะคะ ค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆดูสิคะดอกเยอะมากเลยนะคะกำลังงามๆเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้นะคะต้นพืชต้นไม้ของเราได้น้ำฝนค่ะ ค่ะเห็นไหมคะแค่ใบมะเขือก็โวโวแหว่งแหว่งนะคะมีแมลงมากัดกินต้นพืชของเราซะแล้วค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นไปด้วยสูตรพริกแกงเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะทั้งมดทั้งเพี้ยนะคะดูสิคะเต็มต้นมะเขือของเรานะคะมดขนเพี้ยขึ้นมาว่ากำลังมาดูดน้ำหวานจากตัวเพี้ยนะคะเห็นไหมคะดูสิคะเต็มไปหมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ฉีดพ่นไปด้วยน้ำยาพริกแกงของเราเลยนะคะ กระจายค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราปล่อยไว้นะคะ ใบก็จะเสียหายแล้วก็จะพาให้ต้นของเราตายด้วยนะคะต้นพืชของเราตายค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเห็นไหมคะเพี้ยไม่ได้กินแต่ใบนะคะกำลังเริ่มกินต้นอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเต็มไปหมดเลยค่ะ เยอะมากมายก่ายกองเลยค่ะ ค่ะเห็นไหมคะฉีดแป๊บเดียวมดตายเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะนี่ยังดูตัวนี้ตายคาต้นเลยค่ะ สิ้นซากค่ะเพื่อนๆ ค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆมดตายคาต้นเลยนะคะค่ะสูตรพริกแกงของเราดีนะคะเพื่อนๆสามารถนำมาใช้แทนกันได้นะคะโอ้โหนี่เต็มหลังใบเลยค่ะทั้งเพี้ยทั้งมดนะคะเต็มไปหมดเลยค่ะฉีดพ่นไปเลยนะคะ ความร้อนแรงของพริกแกงนะคะสามารถไปกำจัดและทำลายล้างมดที่มากัดกินต้นพืชต้นไม้ของเราได้นะคะดูสิคะอีกสักพักเขาก็จะตายนะคะ ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะแป๊บเดียวตายสนิทนะคะตายเป็นเบือค่ะเพื่อนๆ ค่ะยังมีอีกเยอะนะคะค่ะการฉีดพ่นนะคะเพื่อนๆพลิกใบดูนะคะแล้วก็ฉีดพ่นใต้ใบด้วยนะคะส่วนมากแมลงก็จะอยู่ใต้ใบนะคะเห็นไหมคะเพี้ยเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆตัวร้ายเลยค่ะทั้งมดทั้งเพี้ยค่ะกำจัดมดได้นะคะเพี้ยก็จะหมดนะคะ ค่ะเรามาดูกันเลยค่ะหลังจากที่เราฉีดไปนะคะเห็นไหมคะยุ่ยเลยค่ะเพี้ยนะคะยุ่ยติดมือมาเลยค่ะเห็นไหมคะ ค่ะสำหรับน้ำยาตัวนี้นะคะเพื่อนๆลองไปนำไปใช้ได้นะคะ ดีจริงๆค่ะ ค่ะเพี้ยเริ่มยุ่ยเลยนะคะด้วยน้ำยาตัวนี้ทำให้เพี้ยตายได้แบบง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นการทำน้ำยาแบบง่ายๆนะคะด้วยพริกแกงที่อยู่ในครัวของเรานะคะเราสามารถนำมาแทนกันได้นะคะทำแล้วได้ผลจริงนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะการนำพริกแกงมาทำน้ำยาไล่มดและผสมน้ำยาล้างจานลงไปนะคะเพื่อเพิ่มสารจัดใบนะคะให้กับต้นพืชของเรานะคะค่ะเห็นผลนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับน้ำยาตัวนี้นะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะคะ หรือว่ามีข้อแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะค่ะป้องกันเสียแต่เนิ่นๆนะคะก่อนที่พืชเราจะเสียหายมากไปกว่านี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูผลงานนะคะที่เราฉีดไว้นะคะเห็นไหมคะเพี้ยตายนะคะลูดติดมือมาเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่นี้ยังเยอะอยู่ค่ะฉีดพ่นไปเลยค่ะ อย่าให้หลงนะคะฉีดพ่นดูให้ทั่วๆใบนะคะพลิกด้านหลังใบดูเลยค่ะ